โครงการ 1 อำเภอ 1 ทุน โครงการที่จัดสรรทุนการศึกษาให้แก่นักเรียนไทยยากจนที่เรียนดี มีความประพฤติดี และกำลังศึกษาอยู่ในระดับมัธยมศึกษาปีที่ 6 หรือเทียบเท่าจากสถานศึกษาทุกอำเภอและกิ่งอำเภอทั่วประเทศ ได้มีโอกาสศึกษาต่อในระดับปริญญาตรี ทั้งในประเทศและต่างประเทศ ในสาขาที่สอดคล้องกับความต้องการของตนเอง อันจะนำไปสู่การสร้างความมั่นคงทางอาชีพ ของตนเองและครอบครัว ปัจจุบันมีนักเรียนทุนในโครงการ 1 อำเภอ 1 ทุน ได้สำเร็จการศึกษาไปแล้วกว่า 1,275 คน
เรื่องของโครงการ1อำเภอ1ทุนนะคะเป็นไปตามนโยบายของรัฐบาลนะคะที่มุ่งจะส่งเสริมให้กับนักเรียนไทยได้มีโอกาสศึกษาในระดับปริญญามากขึ้นนะคะ